สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้มาปลูกแตงโมในกระถางกันค่ะ ปลูกแบบ เก็บเมล็ดจากลูกแตงโมที่ซื้อมาจากตลาดจะทดลองดูว่าปลูกจากเมล็ดแบบนี้จะได้ผลไหม เพราะปกติที่ผ่านมานะคะ ปลูกด้วยการซื้อเมล็ดมาปลูก แต่อันนี้เป็นเมล็ดที่เก็บจากลูกแตงโมเลยนำเมล็ดที่เก็บแล้วมาล้างออกนะคะ ล้างเมือกที่ติดกับเมล็ดแตงโมแล้วก็ล้าง น้ำตาล ความหวานของแตงโมที่ติดกับเมล็ดแตงโมล้างออกเลยนะคะ ล้างออกแล้วคราวนี้เมล็ดที่สมบูรณ์จะจมน้ำ เมล็ดที่ไม่สมบูรณ์จะลอยน้ำก็คัดทิ้งออกไป ก็จะเพาะเมล็ดแค่สิบเมล็ดนะคะ ไปเตรียมกระถางเตรียมดินกันค่ะ กระถางใช้กระถางสิบสองนิ้ว ใช้ใบไม้สดหรือใบไม้แห้งรองก้นกระถาง เพื่อเป็นการระบายน้ำและเพื่อป้องกันดินไหลออก หลังจากนั้นก็ใส่ดินปรุงปลูกลงไป ดินปรุงปลูกก็คือดินร่วนหนึ่งส่วน แกลบหนึ่งส่วน ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารหนึ่งส่วน แล้วก็ใส่ลงไปในกระถางเลยนะคะ ส่วนของดินที่ผสมแล้วเป็นก้อนๆนั้นก็คือส่วนของปุ๋ยหมักค่ะ เพราะว่าไม่ได้ตีให้ละเอียดนะคะ ก็นำมาผสมปลูกเลย ก็คงไม่เป็นไร เดี๋ยวรดน้ำไปก็จะเปื่อยยุ่ยเอง ก็ใส่ไปให้เต็มกระถาง เหลือขอบกระถางไว้ประมาณหนึ่งนิ้วค่ะ หลังจากนั้น ก็นำเมล็ดแตงโมมาวางเลยนะคะ คือเฉพาะทั้งหมดนี่ เพราะว่าเป็นเมล็ดแตงโมที่เราเก็บจาก ลูกแตงโมนะคะ อาจจะไม่งอกทั้งหมด เพราะไม่ได้ผ่านการคัดการอะไรทั้งนั้น เป็นเมล็ดแตงโมที่ไม่ได้ซื้อ คราวนี้จะลองทดลองปลูกดูว่า จะได้ผลไหม เพราะว่าที่ผ่านมาใช้แต่เมล็ดที่ซื้อซื้อทางออนไลน์นะคะ เมล็ดที่ซื้อทางออนไลน์ก็เหลืออยู่ ก็จะปลูกเปรียบเทียบกันอยู่นะคะว่า ระหว่าง สองอันเนี้ย อันไหนจะได้ผลดีกว่ากัน ระหว่างเก็บเมล็ดเองกับซื้อเมล็ดมาปลูก จะได้ไม่เสียเวลาไม่เสียค่าใช้จ่ายในการซื้อเมล็ดมาปลูกอีกนะคะ รดน้ำค่ะ รดน้ำทุกวันนะคะ วันละหนึ่งครั้ง ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์มาดูกันนะคะ นี่เมล็ดแตงโมงอกแล้ว งอกทั้งหมดสี่ต้นค่ะ สี่เมล็ด อาจจะงอกตามมาอีกก็ได้ แต่งอกทีหลังนี้ก็คงเป็นต้นที่ ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ เพราะว่างอกยาก เอาก็เอาแค่สี่ต้นนี้ก็พอ ย้ายลงกระถางฝั่งขวามือนะคะ กระถางเพาะก็คือกระถางตรงกลาง จะมีกระถางฝั่งซ้ายมืออีกนะคะ แต่ว่าย้ายลงกระถางฝั่งขวามืออย่างเดียวค่ะ ย้ายลงกระถางละสองต้น เพราะว่าปลูกแตงโมนี้ปลูกค่อนข้างยาก เพราะว่าปลูกไปนี้อาจจะไม่รอดสักต้นเลยก็ได้ หรือว่าอาจจะรอดแค่ต้นเดียว อันนี้ก็ย้ายค่ะ ย้ายต้นกล้าลงในกระถางเดิม ควักขึ้นนะคะ แล้วก็ฝังลง ช่วงนี้ฝนตกนะคะ ย้ายต้นกล้าฝนตกก็จะติดเร็ว ที่กระถางเปียกๆนี้ก็จากน้ำฝนทั้งนั้นค่ะ อ่า นี่แล้วก็รดน้ำนะคะ รดน้ำทั้งสองกระถางค่ะ หลังจากย้ายต้นกล้า ปลูกแตงโมด้วยการทดลองแบบนี้พื้นที่น้อยก็จะปลูกทั้งหมดสามกระถาง นี่เหลืออีกหนึ่งกระถางนะคะ ฝั่งซ้ายมือนี่ ก็จะปลูกเช่นกัน แต่ว่าจะปลูกด้วยเมล็ดที่ซื้อมา ซึ่งเหลืออยู่ประมาณสิบเมล็ด จะเอาลงครั้งลงปลูกครั้งละสองเมล็ดนะคะ แล้วก็จะเปรียบเทียบฝั่งทางขวามือที่ปลูกจากเมล็ดที่เราเก็บเมล็ดเองจากลูกแตงโมที่ซื้อมากินค่ะ ตัวนี้ก็จะ เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินแล้วก็มาเพาะนะคะ มาเพาะต้นกล้าปลูกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะเปรียบเทียบกันให้ดูนะคะ ใบสีเขียวๆนั่นน่ะเป็นเครือคือเครือผักปลังนะคะเลื้อยขึ้นมาบนค้างของแตงโม เครือของแตงโมน่ะแห้งกรอบตายแล้วค่ะ ก็จะเก็บลูกไปผ่าดูว่าแดงแค่ไหนอยู่ใน อี พี เก้า นะคะ ไปดูกัน สำหรับวันนี้แม่มะลิซ้อนขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า อี พี ที่สิบเอ็ด สวัสดีค่ะ